ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ รหัสผ้าสองสองหกนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Midnight Black ด้ายทองนะคะ ก่อนปั่นนะคะ ก็จะเป็นผ้าดิบแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ เป็นสายปั้นเฟสนะคะ อยากได้กางเกงยีนสวยๆ ผ้าดิบสักตัวหนึ่ง ผ้าดิบหดน้ำสักตัวหนึ่งนะคะ ก็รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เอ่ออยากแนะนำนะคะ เพราะว่าพอมันปั้นออกมาแล้วมันสวยไงพี่นะคะ ปั้นเฟสออกมาแล้วตัวนี้คือสวยมากนะคะสำคัญมากเลยตัวนี้เป็นผ้าดิบหดน้ำนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นผ้าดิบหดน้ำมาก่อนนะคะ แล้วก็ต้องการคำปรึกษาสามารถ เอ่อทักกล่องข้อความนะคะ ปรึกษาได้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นตัวนี้อาจจะต้องเผื่อไซส์นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าเวลาที่เขาจุ่มน้ำแล้วเนี่ย เนื้อผ้านะคะ มันจะหด ไปถึงประมาณนิ้วครึ่งเกือบสองนิ้วได้เลยนะคะ ตัวนี้ที่ร้านก็มีครบทุกไซส์ทุกเอวเหมือนกัน สั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอ่อมาสั่งที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมาบอกรายละเอียดนะคะว่าน้องเวลาโดนน้ำแล้วเนี่ยเอ่อ โดยประมาณแล้วเขาจะหดไปเหลือประมาณกี่นิ้วนะคะ แล้วก็พอจุ่มน้ำออกมาแล้วอ่ะ สีจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นสภาพและสีก่อนที่เราจะจุ่มน้ำกันนะคะนี่สวยมากทุกคน นะคะ ใครชอบแบบนี้แล้วก็เล่นผ้าดิบไม่เป็นนะคะทักเข้ามาได้เลย นะคะ ร้านลุงหนวดยีนบางแสนนะจ๊ะ